สวัสดีค่ะ พบกับ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์นะคะ วันนี้ก็อยู่มุมสวนหลังบ้านนะคะ เป็นสวน กอไผ่ มีหน่อไม้อยู่นะคะ ถ้าใครสังเกตเห็นด้านหลังเขาจะมีหน่อไม้อยู่นะคะ พาทุกคนชมบรรยากาศไปด้วย แล้วก็เรียนหนังสือไปด้วยกันนะคะ วันนี้อาจจะ เป็นเนื้อหาที่หลายๆคนกำลังรออยู่นะคะ ก็คือ ตำแหน่งของคำในประโยคนะคะ บางคนก็อยากจะ เพิ่งเริ่มเรียนภาษานอร์สแล้วไม่รู้ว่าการเขียนประโยคจริงๆแล้วมันมีหลักการยังไง หลักการมันก็ง่ายๆ ถ้าไปค้นหาในภาษานอร์สว่าเราจะเขียนคำนี้ไว้ตรงไหน ขึ้นประโยคแบบไหนตามด้วยคำอะไร เขาใช้ค้นหาคำนี้นะคะว่า ordstilling ordstilling นะคะ ord ก็คือคำนะคะ stilling ก็คือตำแหน่ง ตำแหน่งของคำก็คือการที่เราจะเขียนประโยคนั่นแหละ เราจะ วางประธานไว้ตรงไหนของประโยค เราจะวาง กิริยาไว้ตรงไหน กรรมของประโยคคืออะไร ค้นหาคำนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครดูคลิปนี้แล้ว อยากเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยตัวเองก็ค้นหาคำว่า ordstilling ordstilling ก็คือ ได้หมดเลยนะคะ อาจจะเป็นภาษานอร์สหรืออาจจะมีครูคนไทยท่านอื่นๆที่ ท่านได้ทำคลิปต่างๆไว้ก็เข้าไปดูได้นะคะ ร้อน ตำแหน่งของคำแน่นอน เวลาที่เราจะเขียน ประโยคนะคะ ประโยคภาษานอร์สเนี่ย เราก็ต้อง เรียนรู้หลักไวยากรณ์ของเขา ก็เหมือนกับทุกๆภาษา แต่ภาษานอร์สเนี่ย ก็ จำไว้เลยนะคะว่าตำแหน่งของคำ เช่นคำกริยาจะเป็น V to นะคะ V to ก็คืออันนี้ verb verb แปลว่าคำ กริยาหรือว่าคำกริยานะคะ จะอยู่ที่ตำแหน่งที่สองของประโยคเสมอนะคะ ตำแหน่งที่สองจำไว้เลยนะคะ บางที เราเขียนประโยคไปแล้วให้ verb หรือว่าคำกริยามันไปอยู่ตำแหน่งที่สองของประโยคอาจจะดูตลกตลก อาจจะดูแล้วงงๆไม่เข้าใจมันน่าจะไม่ใช่ แต่ยังไงก็ตาม verb ต้องอยู่ตำแหน่งที่สอง ทีนี้มาดูรูปประโยคง่ายๆนะคะ ประโยคของเราเนี่ยภาษานอร์สนะคะ ก็คือจะมีประธาน ประธานคือ คนที่เราพูดถึงคนที่แสดงกิริยาหรือว่าประพฤติ <laughs> ไม่ใช่ประพฤติ คือแสดงพฤติกรรมนั้นๆที่เรากล่าวถึงนะคะ แล้วก็มีกรรมอ่ะประธานแล้วก็กริยาว่าเขาทำอะไร กรรม มีผลกระทบถึงใครแล้วเขาทำอะไรแล้วประมาณนี้นะคะ อ๋อโอ้ย เก่านี้อาจจะมีเสียงขออภัยทีนะคะ เขียนเป็นรูปร่างที่เป็นสากลสากลง่ายๆ ก็คือ S บวก วี ทู บวก U นะคะ S ก็คือ subject subject ก็คือประธานนะคะ บวก วี ทู เห็นไหมคะ วี ทู ก็คือ verb อยู่ตำแหน่งที่สองของประโยค U ก็คือ object object ก็คือกรรมของประโยค อันนี้จำไว้ก่อนนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มเรียน ตัวเนี้ยคือสูตรนะคะ สูตรของการเขียนภาษานอชแล้วก็ใช้ทำมาหากินได้ตลอดกาลนะคะเอ่อถ้าใครยังงงก็มาดู มาดูตัวอย่างนะคะ เช่นประโยคนี้นะคะ ครูไม่ได้เขียนคำอ่านให้นะคะ ครูอยากให้เห็นว่าประโยคจริงๆเขาเป็นยังไงนะ แล้วก็ใครอยากฝึกอ่านก็เอ่อลองกลับไป ลองลองลองดูนะคะว่าครูอ่านว่ายังไง แล้วก็ค่อยๆฝึกไปด้วยกันนะคะประโยคแรก Oslo er hovedstad i Norge. Oslo er hovedstad i Norge. เขาบอกว่า ออสโลนี่เป็นเมืองหลวงของนอร์เวย์นะคะจำนี้ไว้นะ ทีนี้กริยานะคะ เห็นไหมคำว่า er er ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ is am are นั่นแหละ ก็คือเป็นอยู่คือนะคะ er på norsk ถ้าประโยคแรกเขียนอย่างนี้ ความหมายก็คือเราจะบอกว่าออสโลเป็นเมืองหลวงของนอร์เวย์ เราเขียนอีกแบบหนึ่งได้ดังนี้ว่า I Norge er Oslo hovedstad. I Norge er Oslo hovedstad. ดูแบบตลกตลกนะคะ แต่ก็เป็นคำคำว่า I Norge ก็คือในประเทศนอร์เวย์มีออสโลเป็นเมืองหลวง ก็มีคำที่เป็นคล้ายๆกันเหมือนกันนะคะ I Norge เห็นไหม I Norge er ก็จะต้องอยู่ที่สอง I Norge อันนี้เป็นประธานของประโยค ประโยคแรกก็คือออสโลเป็นประธานของประโยคนะคะ Hovedstad i Norge ก็คืออันนี้คือ i Norge เนี่ยเป็นเป็นกรรมของประโยคว่างั้นเหอะนะคะ แต่พอย้าย i Norge มาตรงเนี้ยนะคะ แต่ให้ใส่ er ให้ให้ใส่ verb ตำแหน่งที่สองแล้วก็ตัวเนี้ยออสโลเป็นเมืองหลวง ก็จะกลายเป็นกรรมของประโยคนะคะ ให้เข้าใจแบบนี้นะ ถ้ายังงงเรามาดูประโยคที่สองนะคะ Jeg går på skolen hver dag. Jeg går på skolen hver dag. ฉันไปโรงเรียนนะคะ Jeg ก็คือตัวฉัน คือประธาน går går ก็คือการไปโรงเรียนนะคะ อันนี้เป็น verb เป็นกริยาที่บ่งบอกว่าฉันนี่แหละไปโรงเรียนทุกวัน แต่เราพูดอีกแบบหนึ่งได้ว่า hver dag ก็คือเห็นไหมคะ อยู่ท้ายประโยค ทุกวันเนี่ย går jeg på skolen ทุกวัน går เห็นไหม verb จะอยู่ตรงที่สองเสมออทุกวันไปฉันที่โรงเรียนนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือเอ่อถ้าแปลแบบนี้มันก็จะงง แต่ก็แปลไว้ว่าทุกวันเนี่ยฉันไปโรงเรียนนะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าจะไปแปลเป็นคำๆตรงเป๊ะๆเนี่ยก็จะทำให้เรางง เราก็จะสะดุดในการเรียนภาษานอร์สอันนี้หวังว่าคงไม่งงนะคะ อันนี้ลอกได้ค่ะ อากาศร้อนมียุงนิดหน่อยนะคะ ตรงเนี้ย ร้อนอบอ้าวมากก็สักพักฝนน่าจะตก หวังว่าอย่างนั้น ประโยคต่อไป Det er fint vær i dag. วันนี้อากาศดี ก็คืออากาศดีวันนี้ก็ได้นะคะ อากาศดีวันนี้ หรือเราจะพูดแบบนี้ก็ได้ว่า I dag er det fint vær. เห็นไหมคะ Det er ก็คือ er จะอยู่ตำแหน่งที่สอง I dag er ตำแหน่งที่สองเหมือนเดิม Det er fint vær i dag. หรือพูดแบบนี้เขียนแบบนี้ก็ได้ว่า I dag er det fint vær. วันนี้อากาศดี อากาศวันนี้ดีเหมือนเดิมนะคะ มีความหมายเหมือนเดิม แต่เวลาที่เราเขียนก็คืออย่าลืมนะคะ อย่าลืมอ่า verb เป็นตำแหน่งที่สองนะคะ แล้วทีนี้ประโยคต่อไป Det var kaldt i går. Det var kaldt i går. เอ่อเมื่อวานเนี้ยมันหนาว คำนี้ var ก็คือคำมาจากเอ่อเป็นคำ is am are เหมือนภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือเป็นอยู่คือก็คือคำอ่าถ้าเป็นปัจจุบันก็คือ er นะคะ แต่เมื่อวานเมื่อวาน i går ก็คือมันหนาว เมื่อวานนี้มันหนาว วันนี้อาจจะร้อน วันนี้อาจจะอบอุ่น หรือว่าวันนี้อาจจะหิมะตกก็ได้ ก็ว่าก็จะเป็นคำอดีตของคำว่า er นะคะ อย่าเพิ่งงงนะ ก็เอาประโยคมาให้ ทุกคนดูแบบหลากหลายนะคะ ก็จะได้เรียนรู้ไวยากรณ์ไปด้วยกับประโยคไปด้วยนะคะ หรือเราจะบอกแบบนี้ก็ได้ว่า I går var det kaldt I går var det kaldt ก็คือเมื่อวานเนี้ยอากาศมันเย็น มันอากาศหนาว ประมาณนี้นะคะ อันนี้ใช้ det kaldt ก็เลยต้องเติม t ใน สุด เติมคำว่า kaldt นะคะ ที่แปลว่าหนาวก็เย็นก็เติมตัว t ไปด้วย อันนี้ก็อย่าเพิ่งคิดอะไรมากนะคะ ถ้ามี det ก็ต้องเติม t ลงท้ายนะคะ อันนี้เป็น ตัวอย่างประโยคค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือ สาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ Ordstilling หรือว่า ตำแหน่งของคำในภาษานอร์สสำหรับคนหรือว่าเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษานอร์ส เริ่มที่จะฝึกเอาคำมาผสมให้เป็นประโยค เริ่มฝึกพูด เริ่มจับตำแหน่งว่า เออ อันนี้คือประธานของประโยค ถ้าสมมติว่าใครยังงงว่าประธานของประโยคในภาษานอร์สคืออะไร ให้เข้าไปดูคลิป pronomen ได้นะคะ pronomen ก็คือคำสรรพนาม คำเหล่านี้ที่เราจะใช้บ่อยที่นำมาใช้เป็นประธานของประโยค ส่วนคำว่า verb verb ก็อาจจะไปดูคลิป เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็คือคลิปเกี่ยวกับ verb ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ส่วน object เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ อาจจะแปะลิงก์ไว้บนนี้หรือว่าข้างล่างคลิปนะคะ แล้วถ้าหากว่าดูแล้วมีข้อสงสัยหรืออยากเสนอแนะความคิดเห็นอยากจะพูดคุยก็อย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ คนที่กำลังเริ่มเรียนภาษานอร์สเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่เข้ามารับชมแล้วก็เขียนคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเรียนภาษานอร์สสำหรับคนที่กำลังใกล้สอบ ขอให้มีกำลังใจในการเรียนภาษานอร์สแล้วก็ ยืนหยัดสู้ต่อไปนะคะ การสอบครั้งนี้สำหรับทุกคนที่กำลังจะสอบนะคะ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรก็เป็นบทเรียน แล้วก็เราจะได้รู้ว่า เรามีรูโหว่ตรงไหน ต้องเติมตรงไหนต้องอ่าฝึกซ้อมตรงไหนเพิ่มเติม ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยก็อย่าลืมถามมาได้เลยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ Ha en fin dag. Ha det.